แล้วก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองแล้วนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยนะครับ หนึ่งร้อยหก ปอนด์เท่ากันครับ สุดยอดจังหวะฝีมือครับในรุ่นเล็กครับกางเกงสีแดง ส่วนน้ำเงินนี่ขาแรกขาลุยเลยครับ หนึ่งร้อยหก ปอนด์ครับชัยชนะจะตกไปอยู่ที่ไหนน่าติดตามเหลือเกินครับ
บนเวทียกที่สามไปแล้วครับทางด้านของเพลงครับมาปรับแผนเดินต่อยมาครับเอาดูครับพยายามใช้หมัดเข้ามาสู้แล้วครับเพราะว่าจังหวะวางแข้งนี่ช้ากว่าครับซ้ายกับขวาพอช้ากว่านี่เข้าทางครับเอาดูใน
อ่ะอย่าลุกไปไหนอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับโอ้โหคู่นี้สนุกเร้าใจครับกางเกงสีแดงครับนักสู้จากปัตตานีอ่าน้ำเงินนี่กระบี่ครับต่อยในร้อยหกปอนด์ครับอ่ะวงในดูครับขวาได้ไหมขวาได้ไหมครับแหมยังขวาไม่ได้ยังตีไม่ได้ใกล้เชือกกรรมการแยกครับ
โอ้
นี่ครับมา มาโรโบคอปมาเหมือนเครื่องยังไม่ติดโรโบคอปเวลาเครื่องติดแล้วมาเดินชนเบียดอย่างเดียวน่ากลัวเหมือนกันเอาตอนนี้ กรรมการชนินแยกออกมาก่อนไม่สนตีเข้าไปเพลงโอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้โห
เสีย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 ครับ
มาเปิดเกมเลยก็ทำได้ดีครับเพลงแต่ว่าเกมรับของโรบอคอปก็ไม่ขี้เหร่เลยครับดูครับ ตั้งแน่นๆดูครับไล่แขนกดไว้อยู่ข้างเชือกกรรมการชนิดครับ ดึงมาดึงมาแยกครับกลางเวทีเริ่มกันใหม่ครับเดินต่อครับเพลงโดนเคลียร์ใน
เหลืออีกครึ่งยกครับยกนี้ยกสามครับแหมพยายามเน้นช่วงล่างมีหมัดด้วยอ่าเพลงเปิดเกมครับแหมโดนเขี่ยล่างแหมเขี่ยล่างให้กวนใจครับเอาแข้งขวาคืนไปอ่าเอเอราวัณแดงพีเคแสนชัยน้ำเงินครับค่ายใหญ่ยี่ห้อดังเอาแม่
โอ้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  อืม โอ้โห
เตะล้มทั้งยืนเลยครับ
อ่านี่ครับ อ่าใจร้อนจะเดินเข้าไปบวกมาเสียจังหวะนิดนึงขึ้นมาว่ากันต่อนี่แล้วอืมอ่ากรรมการชนินแยกออกมา
เอา บนเวทีครับเดินต่อโอ้โหเล่นของหนักของแรงอาวุธทำลายล้างครับทางด้านของโรบอคอปขณะที่เพลงเองนี่มีแข้งขวาคอยสกัดตีเบรกเอาไว้ครับ
ใช้หมัดได้ดีเลยนะครับตำรวจเหล็กโรโบคอปครับอ่าชวนทะเลาะเพลงเพลงถอยสกูเอาซ้ายหมัดไปออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับน้ำหนักร้อยหกปอนด์ครับนี่แหละครับเบอร์ต้นๆจ่าฝูงทั้งคู่อ้าวโอ้โหคืนไปครับเอาหมัดมาวันนี้ต่อยหมัดโอ้โหซ้ายหมัดนี่ต่อยได้แม่นเลยนะครับ
อือ โอ้ โอ้โห เอา
อ้าววงในวงในตีได้ไหมอ้าวแม่ยังยังไม่ต่อเนื่องวงในกรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหอ่าอย่างที่บอกครับหนุ่มใต้ใจเต็มมามันใจเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนี่ครับมา
โอ้โห
จ้องจะออกอาวุธจ้องจะบวกอย่างเดียวเลยครับมาระบบป้องกันตัวนี่ไว้ที่ค่ายครับเพราะฉะนั้นดูครับมาใครถึงก่อนใครออกก่อนโอ้โหนี่ครับมาแดงเพลงน้ำเงินโรโบคอปโอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่นี้
เอา โอ้โหดูครับเบียดไปครับยืนใกล้ๆออกอาวุธออกมาต่อเนื่องครับเอาดูเพลงเบียดเข้าไปโรโบคอปไม่ยอมครับจังหวะนี้ตั้งกดหมุนดันเข้าเชือกกรรมการบอกมานี่อยู่ใกล้เชือกไปออกมามาอยู่ตรงกลางนี่จะได้ออกถนัดทันเอ้ามัดแม่ต่างคนต่างโดน
นี่ครับไม่ไม่มีไม่มีใครถอยปักหลักบวกกันไปบวกกันไปหมัดมา
โอ้ โอ้โห อย่ายุบอย่าย่นนะ
อ่า ล็อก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 ไว้ก่อนครับกรรมการออกแรงเยอะหน่อยนะครับคู่นี้เพราะว่านัวเนียนัวเนียกันบ่อยครับ
เอาหมัด
นี่ครับมาหัวใจจิตวิญญาณนักสู้ด้วยกันครับโอ้โหโรบอคอปมาแต่ว่าเพลง
เอา โอ้โห
โอ้ย มาโอ้โหนอกมีในได้นี่ครับมาเติมโอ้ยอย่าอย่ามาเร่งเยอะเร่งเยอะหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าตอนนี้
เอาอย่าหมดอย่าหมดนะ อย่าหมดนะ โอ้เอาบวกเข้าไป
มาดีขึ้นดีขึ้นเพลงโอ้ยโอ้ย
บวกเข้าไปเอา เอาบวกเข้าไปเอาโอ้โหดูครับโรบอคอปกำลังไล่ต้อนเข้ามุมยอดเพลงยังไงดีเพลงก็ปีเถียงเอาดูครับใครแพ้กันบวกเข้าไปต่างคนต่างบวกหมัดมา
มาวัดดวงกันเลยมามาวัดดวงมาวัดดวงเอาแล้วครับ
หมัดโอ้โห สับ ตั้ง บวก ใส่เข้าไป
วัดดวงอ่าใครหล่นใครหล่นครับวัดดวงวัดดวงมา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 โอ้ไม่ไม่มีไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครครับหล่นไหม
โอ้โห ศอก สับโอ้โห โอ้โห เพลงไปทางไหนเอาดู อย่าหมด อย่ายอมใส่เข้าไป
หล่นไหมครับยังไม่หยุดครับ
โอ้โห ไม่หยุดครับ
โอ้นี่ครับมาผู้บรรยายเหนื่อยคาเลยครับโอ้ยมาเอาเอาเอาใครแม่นกว่าใครแม่นกว่าคุณเต้นดูใครแม่นกว่าโอ้โหเอาโอ้ยโรโบคอปเอาตอนนี้มาต้องถอยบ้างแล้วเพลงแรงขึ้นมาแล้วเพลงแรงขึ้นมาแล้วโอ้ยศอกมาโอ้โหนี่ครับท้ายยกสี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เอาเอาเอายังไงโอ้ โอ้โห เอา ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดโอ้โห โอ้โหนี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับยกนี้เป็นของใครน่าสนใจมากๆครับ
แม่เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโอ้อ้าวอ้าวอ้าวบวกบวกอีกแล้วมา
โอ้ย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  เอาหมัดเข้ามาหมัดหมัด
มามาหมัดหมัดกระสอบครับมาตอนนี้โรบอคอปใช้ฝีมือดักแทง้
หมัดขวาหมัดเข้าไปโอ ย
มาเพลงก็บุกอย่างเดียวล็อกไว้ล็อกไว้กรรมการงัดก่อนครับเวลายังเหลืออีกสองนาทีกว่าๆเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับโอ้โหวันนี้มาหาคู่แรกว่ามันแล้วคู่นี้ครับมานี่กี่ความมันนี่เอาไปเลยห้าดาวโอ
โอ้ย้
ยมาโรโบคอปมาชิงจังหวะ
หมัดขวาอ้าวต่างคนต่างโดน
โอ้ยฮุกฮุกขวาน่ากลัวครับ อาซ้ายไปนี่ครับเพลงไม่สนครับยี่ห้อเอราวัณครับมาอีกหนึ่งค่ายที่เกียร์ถอยไม่ค่อยมีคุณติ๊บ
โอ้โหนี่แหละครับยกนี้นี่เดินหน้าชนอย่างเดียวครับทางด้านของเพลงขณะที่โรโบคอปตั้งรับมีแข้งซ้ายมีหมัดแต่ว่าจากนาทีนี้เป็นเพลงแล้วครับที่ลุยแหลกเข้าไปเอ้าแม่ล็อกจังหวะนี้โรโบคอปล็อกได้สวย
กรรมการชนินเดินไปรับไปคะแนน ไปสุดท้ายไปที่น้ำเงินครับโอ้น้ำเงินโรโบคอปบิวเจซีครับมาพลิกไปพลิกมาแล้วโปรโมเตอร์ผู้จัดอยู่นิ่งไม่ได้ครับโอ้โห